พร้อมครับ
จากการ เดินทางมายัง แฟรงก์เฟิร์ตนะครับยังนครแฟรงก์เฟิร์ตในประเทศเยอรมนีนะครับในวันนี้นะครับนะก็สืบเนื่องจากเป็นคดีที่ ผ่านมานะครับเป็นคดีเรื่องชาวเยอรมันนะครับได้กระทำความผิดในเรื่องของการกระทำชำเราเด็กอายุ ต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับนะในพื้นที่พัทยานะครับซึ่งก็เป็นข่าว ที่อื้อฉาวเป็นอย่างยิ่งนะครับนะก็มี สำนักข่าวนะของ ดี ดับเบิลยู นะของประเทศเยอรมันนะครับไป ออกข่าวนะครับนะว่า มีการจ่ายเงินสินบนนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้กับกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับ ในการที่ เดินทางออกนอกประเทศนะ โดยมีการจ่ายเงินให้กับตำรวจนะหนึ่งล้านบาทนะครับนะในช่วงช่วง ปลายปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับและเพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่สร้างความเสียหายนะครับให้กับกระบวนการยุติธรรมไทยทั้งระบบนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมเองในฐานะเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะและรับผิดชอบ ในฐานะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์นะแล้วปราบปรามการทำผิด การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กนะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ย ในสถานการณ์ TIP Report ประเทศไทยเนี่ยเรายกระดับจาก tier สามมาเป็น tier สองแล้วนะครับแล้วในผู้ปีนี้นะครับประเทศไทยเรามีโอกาสที่จะได้รับการยกระดับเป็น tier หนึ่งด้วยซ้ำนะครับและเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานเรื่องเด็กเรื่องเยาวชนเรื่องการค้ามนุษย์นะครับนะจะต้องมีความโปร่งใสชัดเจนนะครับนะผมจึงได้พร้อมทั้งคณะนะครับผมจึงได้ประสานกับ ทาง สำนักงานตำรวจของเยอรมนีนะครับนะกรุงแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็ประสานกับทาง อัยการกรุงแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเดินทางมาประชุมร่วมกันนะกับทั้งในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะของเยอรมนีแล้วก็อัยการกรุงแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ นะก็ประเด็นสำคัญก็คือนะฮะ ต้องการให้มีการสอบปากคำนะครับนะผู้ต้องหานะครับก็คือ นายเจนคริสนะครับนะที่เป็น ผู้ต้องหาที่ทางรัฐบาลไทยเนี่ยได้ออกหมายจับและต่อมาเนี่ย ทางรัฐบาลไทยเราเนี่ยได้ออกหมายแดงหรือ Red Notice แล้วในขณะนี้นะครับนะแต่เนื่องจากกฎหมายเยอรมันต้องเข้าใจว่า กฎหมายเยอรมันเนี่ยเป็นกฎหมายที่คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพนะครับนะ อย่างมากนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนนะครับการเดินทางมาของผมในวันนี้เราไม่ได้ต้องการจะเอาตัวนายเจนคริสเนี่ยนะกลับไปดำเนินคดีในแผ่นดินไทยนะแต่เพียงแต่ว่าเรามาประชุมเพื่อ ส่งข้อมูลทั้งหมดนะครับนะในเรื่องของการดำเนินคดีพฤติกรรมการกระทำผิดให้กับ อัยการเจ้าของสำนวนของกรุงแฟรงก์เฟิร์ตนะครับนะซึ่ง ประเด็นสำคัญต่อมาก็คือนะครับการที่ เราต้องการให้อัยการเนี่ย สอบสวนประเด็นที่นายเจงคริสเนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวของเยอรมันนะครับนะว่ามีการจ่ายสินบนให้กับเจ้าที่รัฐให้กับกระบวนการยุติธรรมไทยให้กับตำรวจจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับ หลังจากการประชุมในวันนี้ร่วมกันนะฮะในภาคเช้าและบ่ายนะร่วมกันทั้งในส่วนของสำนักงานตำรวจนะแล้วในส่วนอัยการกรุงแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็ได้ข้อสรุปเป็นที่ชัดเจนนะครับนะโดยทางอัยการกรุงแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าของสำนวนนะครับก็ได้สอบปากคำเนี่ยนายเยนคิดนะไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ส่งมอบ เอกสารนะที่เป็นส่วนที่มีการสอบปากคำนะโดยจัดทำโดยนายเยนคิดเองนะเป็นทั้งภาษาไทยและก็ภาษาเยอรมันนะครับซึ่งในเอกสารนี้นะครับนะก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า นายเยนคริสนะครับนะให้การยืนยันนะครับพร้อมทั้งเขียน หนังสือในคำให้การนะด้วยตัวเองนะฮะว่าคำชี้แจงนะ ที่ตนเองให้สัมภาษณ์นักข่าวนะชาวเยอรมันเนี่ยนะถูกบิดเบือนนะโดยนักข่าวชาวเยอรมันนะของ สำนักข่าวที่ออกอากาศทางช่อง ดี ดับเบิลยู นะครับนะซึ่งนายเยนคริส ได้ยืนยันในการสอบปากคำโดยอัยการกรุงแฟรงก์เฟิร์ตว่าไม่เคยจ่ายเงินให้กับเจ้าที่ตำรวจอัยการศาล แม้แต่ท่านใดท่านหนึ่งเลยนะครับแล้วพร้อมทั้งในคำให้การนะครับก็ยังได้ ขอโทษนะเจ้าที่กระบวนการยุติธรรมไทยทั้งหมดนะครับที่ ตนเองเนี่ยได้ พลาดพลั้งนะครับไป ให้สัมภาษณ์นะกับรายการดังกล่าวเอาไว้แล้วนึกไม่ถึงว่ารายการดังกล่าวเนี่ยจะนำไปบิดเบือนนะครับเพราะฉะนั้นจากบันทึกของนายเยงคริสนะครับเป็นสิ่งที่ยืนยันชัดเจนแล้วว่าวันนี้นะผู้กำกับสภ.พัทยานะอัยการพัทยา ศาลพัทยานะไม่